และในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำการอัปเดตนะครับในเรื่องราวของ Priest Level 90 นั่นเองครับว่ามีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับตัวละครผมเนี่ยมีของอะไรเพิ่มมาบ้างนะครับและเปลี่ยนสไตล์การเล่นจากคลิปที่แล้วตอน Level แปดสิบห้า เนี่ยไปยังไงบ้างนั่นเองครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันครับ
เคยรู้สึกไหมคะ ว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก คุณแม่จับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอหนูได้มารู้จักกับ P two Win TOPUP ปัญหาของหนูก็หมดไป เพราะเขาเติมถูกบริการไว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ปลอดภัย หลักฐานไม่เหลือ ขายกันตรงๆเลยละกัน P two Win TOPUP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ
ต้องบอกก่อนนะครับผมว่าในช่วงเลเวล 90 เนี่ยอาชีพ Priest อย่างเราๆเนี่ยเป็นอะไรที่happy มาก เพราะว่าคาถาอันเดียวเนี่ยสามารถที่จะใช้ได้ทั้ง damage แล้วก็ใช้ได้ทั้ง support เลยนะครับ ตอนนี้เนี่ยที่ผมเล่นหลักๆเนี่ยก็จะมีสายจูเด็กสายแมกนัสแล้วก็ full sup นะครับซึ่งสามารถสลับปรับเปลี่ยนเล่นได้แบบโคตรสะดวกสบายเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาค่อยๆดูกันนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยที่ผมจะพูดในคลิปนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเอามาเริ่มแรกก่อนเลยนะครับคือเรื่องของ status นะ status ก็เหมือนเดิมเลยนะครับหลักๆไม่ได้มีอะไรมากก็เวลาฟาร์มหรือทำ damage นะครับเราจะเน้นค่า INT เต็ม แล้วก็ที่เหลือจะลง DEX เพื่อเพิ่มค่าลดไล่ให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับแล้วก็ตัว Full Support เนี่ยผมก็จะลด DEX นะครับไปเพิ่ม VIT นะครับเพื่อเสริมความถึกอ่าพอเป็นเซต Full Support เนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่าเลือดผมเนี่ยก็จะสามารถแตะ หนึ่งแสน ได้แล้วนะครับผมในอาชีพ Priest นะฮะโอเคนะครับทีนี้อ่าเดี๋ยวผมจะให้ดูเป็นตัว Status อื่นๆละกันนะครับอ่า status ในหน้ารายละเอียดนะตรงนี้ผมอาจจะไม่ได้พูดทั้งหมดนะครับแต่ว่าเพื่อนๆลองอ่า pause คลิปแล้วก็ลองดูได้นะครับผมว่าเฮ้ยผมมี M Attack เท่าไหร่นะครับผมมีค่าลดไล่อยู่ที่เท่าไหร่ ค่าลด Fix Cast อยู่เท่าไหร่นะครับผมอ่าบางอย่าง Healing Effect อันนี้อาจจะยังน้อยอยู่เพราะว่ายังไม่ได้สลับของอะไรอย่างเงี้ยนะฮะเออแล้วก็มีพวก M Damage Bonus เท่าไหร่นะก็ลองไล่ดูนะครับอ่าเจาะเกราะ สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับผมอ่าแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นค่า stat อื่นๆนั่นเองนะครับเผื่อเพื่อนๆอยากจะดูว่าแบบเฮ้ยผมมีตรงนั้นตรงนี้เท่าไหร่แล้วเอาไปเทียบกับตัวละครตัวเองเนาะว่ามากกว่าหรือน้อยกว่าหรือว่าควรจะทำอะไรเพิ่มนั่นเองทีนี้เรื่อง skill นะ skill เนี่ยผมก็คิดว่าเหมือนเดิมนะครับไม่ได้มีอะไรมากนะทุกคนก็เล่นพระมาจนถึง 90 แล้วก็น่าจะแบบอ่าวิธีอัพอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็น่าจะอัพเป็นอยู่แล้ว หรือว่าอัพให้เหมาะกับสไตล์การเล่นหรือว่าปาร์ตี้ของเพื่อนๆนะอ่าของผมก็จะเป็นประมาณนี้เหมือนเดิมเลยครับ Holy Light Blessing Increase เอ จี ไอ Heal Angelus นะครับอ่านี่เป็นสายฟาร์มนะอ่าสายฟาร์มก็จะเน้นแมกนัสเต็มนะครับผมอ่าแล้วก็จะมีชนแก้วด้วยนะกอเรียจริงๆไม่ต้องอัพนะครับกอเรียอันนี้ผมลองอัพมาดูตอนเลเวลแปดสิบนะครับยังไม่ได้reset นะก็ยังใช้แบบเดิมเป๊ะๆนะครับแล้วก็ skill สำคัญก็จะเป็นจูเด็กนะครับแล้วก็ Holy Ward นั่นเองนะครับแค่นี้เลยนะสำหรับ skill ส่วนสาย support เนี่ยสาย support จริงๆก็เล่นได้หลายแบบนะครับก็พวก เอ บี buff อะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะอัพไว้ได้ จริงๆ ถ้าเน้นลงดันเนี่ยไคลี่อาจจะไม่ต้องอัพก็ได้นะครับอ่าก็เอาแต้มไปลงอย่างอื่นได้เลยนะครับแล้วก็ ตัวคลาสสองก็จะเน้นชุบนะครับอ่าแล้วก็เน้นพวกแบบว่า skill ชนแก้ว skill กอเรียนะครับอิมนิดหน่อยนะครับผมอ่า Sanctuary มิวมา Safety Wall นะครับผมตรงนี้ก็ต้องอัพไว้หมดเลยนะครับแล้วก็ตัว High Class นะครับก็จะอัพแอสซัมนะตัวนี้ก็ช่วยให้เพื่อนถึกมากขึ้นมากๆนะครับแล้วก็ Meditatio มาเอาค่า heal นะฮะแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นพวกเล็กดีวีน่าหรือว่าบาซิลิก้านั่นเองนะครับอ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็น skill หลักๆที่ผมใช้นะครับผมอ่ะกลับมาที่สายฟาร์มนะเดี๋ยวผมจะให้ดูการฟาร์มของผมนิดนึงนะฮะว่าตอนเลเวลเก้าสิบเนี่ยผมฟาร์มเจ้า Dark Flame ได้แบบสบายๆแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองฟาร์ม Dark Flame ดูปุ๊บนี่นะฮะ ถ้าเรา run buff ครบชนแก้วครบเนี่ยเห็นไหมอ่าเราก็จะตี Dark Flame ได้แบบ สบายๆไม่ยากนะครับไม่ยากประมาณนี้เลยนะฮะโอเคเนาะปุ๊บนี่อ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนเฟืองด้วยผมยังไม่ได้เปลี่ยนเฟืองปั๊บ นี่อ่าเปลี่ยนเฟืองปุ๊บ ก็จะฟาร์มในลักษณะประมาณนี้ก็คือ one hit ได้แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีแบบหลุด สองฮิตแน่นอนนะเออฟาร์มแบบนี้ได้สบายๆโอเคทีนี้เรามาอัปเดตเรื่องของสวมใส่กันนิดนึงนะของสวมใส่เนี่ยก็เป็นเซตเลเวลเก้าสิบนะทุกคนก็จะได้ใส่กันทุกคนเลยนะครับของที่เป็นเซตเขาเรียกว่าอะไรเป็นเซตอาวุธแดนเทพแล้วกันนะฮะเออเป็นเซตเทพเนี่ยก็ทุกคนได้ใส่หมดนะขั้นเริ่มมาเนี่ยมันจะเป็นสีฟ้าแบบนี้นะครับสามารถย้ายบวกมาได้เลยนะครับไม่ต้องห่วงว่าเฮ้ยเดี๋ยวอนาคตเราได้สีม่วงสีทองสีแดงอะไรอย่างเงี้ยเราจะเสียค่าย้ายไหมเราไม่เราจะไม่เสียค่าย้ายเนาะถ้าผมผมได้ชุดม่วงมาผมก็ย้ายฟรีนะอ่าผมได้ชุดแดงมาผมก็ย้ายฟรีนะครับเสียแค่ค่าเจาะรูใหม่เท่านั้นเองนะครับอ่ะทีนี้เนี่ย ในตัวคาถาก่อนละกันนะคาถาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ต้องพูดถึงกันอย่างหนักหน่วงนะครับสำหรับสายจูเด็กก่อนละกันนะสำหรับสายจูเด็กเนี่ยต้องบอกว่า มันถูกเปลี่ยนไปเยอะนะครับไอ้ไกด์ที่ผมทำตอนเลเวลแปดสิบที่เป็นสายจูเด็กเนี่ยกับเก้าสิบเนี่ยคนละเรื่องเลยนะต่างกันเลยไกด์ที่แล้วตอนเลเวลแปดสิบจูเด็กเนี่ยผมบอกให้คุณอัพ luck ถูกไหมฮะแต่ว่าพอเก้าสิบปุ๊บเนี่ย luck ไม่ต้องแล้วเออค่า luck เนี่ยไม่จำเป็นสำหรับสายจูเด็กแล้วนะครับอ่ะจูเด็กตอนเลเวลเก้าสิบเป็นยังไงนะครับจูเด็กตอนเลเวลเก้าสิบเนี่ยจะมีตัวอ่า option ของการลดไล่นะครับผมก็จะทำให้จูเด็กเนี่ยสามารถไล่หลอดได้เลยนะครับแล้วก็ skill จูเด็กเนี่ยก็จะทำ damage ต่อเป้าหมายที่ถูกเลือกเพิ่มขึ้น ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยที่ไม่ต้องบวกสิบห้านะครับผมอ่าแล้วก็ตรงนี้บรรทัดที่สามเนี่ยเป็นผลเสียนะครับก็คือ damage skill จูเด็กเนี่ยจะถูกลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ถ้าเราบวกหกเนี่ยจะเพิ่ม Holy Skill Damage สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบวกสิบนะครับจะเพิ่มตัวคูณของ skill จูเด็กไปอีก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็บวกสิบห้านะครับจูเด็กเนี่ยจะทำ damage ธาตุ Holy ทวีคูณนั่นเองนะฮะตรงนี้เนี่ยพอคาถามันปรับมาเป็นแบบนี้เนี่ยมันเลยทำให้จูเด็กเนี่ย คือขอบเขตการเล่นมันน้อยลงนะครับอ่าพอมันเป็นแบบนี้มันทำให้จูเด็กเล่นได้แค่กับพวกเป้าหมายที่เป็นธาตุมืดหรือธาตุ undead เท่านั้นอ่ามันเลยไม่ค่อยเก่งกับการสู้กับคนแล้วนะครับหรือว่าจะเอาไปจูเด็กธาตุอื่นๆเนี่ยก็จะเล่นลำบากขึ้นนะครับแต่แน่นอนว่าอ่ามันก็ได้อย่างอื่นมาแทนนะมันก็จะเน้นแบบฟาร์มพวกธาตุ demon ไอ้ธาตุมืดธาตุ undead เนี่ยได้แบบแน่นขึ้นแล้วก็สบายขึ้นไม่ต้องมาลุ้นว่าเฮ้ยจะติดคูณสองหรือเปล่าเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้อ่า damage ธาตุ holy เนี่ยทวีคูณนั่นเองนะอ่าคือปกติเนี่ยเวลาเรา holy ตีธาตุมืดอย่างนี้ใช่ไหมครับมันจะขึ้นบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พอเป็นคาถาจูเด็กใหม่เนี่ยเห็นไหมครับว่ามันขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะอ่านี่เป็นความสามารถของเขานะครับมันเลยทำให้ฟาร์มพวกธาตุมืดแล้วก็ธาตุ undead เก่งอ่าเวลาผมฟาร์มธาตุมืดหรือธาตุ undead เนี่ยถ้าผมทำ one hit ได้ผมก็จะใช้จูเด็กนั่นเองนะครับผมอ่าต่อไปนะครับคาถาที่อีกอันนึงที่ผมใช้เนี่ยก็คือคาถา holy นะตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับเหมือนกับตอนเลเวลแปดสิบเลยเป็นคาถาแมกนัสนะครับแค่แมกนัสเนี่ยตอนบวกสิบจากเดิมเนี่ยเพิ่ม skill damage สิบเปอร์เซ็นต์กลายเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะฮะก็เหมือนเดิมเหมือนคาถาก่อนตอนเลเวลแปดสิบเลยนะฮะแค่แรงขึ้นมานิดนึงนะครับแล้วก็คาถา heal ที่ผมใช้หลักๆเนี่ยก็จะเป็นคาถาดายานะครับคาถาดายานี่ก็จะเหมือนเดิมก็คือเพิ่มค่า heal หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของ เอ็ม เอ ที เค นะครับแล้วก็ทุกๆสองบวกก็จะเพิ่ม M Attack หนึ่งจุดสอง นั่นเองนะเพิ่มขึ้นมานิดหน่อยนะฮะก็หลักๆผมจะใช้อยู่ประมาณสามคาถานี้อ่าส่วนใครที่ถามว่าเฮ้ยคาถา heal หมู่ไม่ดีหรอเนี่ยตอนนี้เลเวลเก้าสิบละสามารถที่จะ heal หมู่ได้แล้วสลับไปมาได้แล้วเนี่ยก็จริงๆมันก็พอได้ครับแต่ถามว่าถ้าเรามีเฟืองพวก Healing Insignia ที่แบบเยอะแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยดีมากเพราะว่ามันโดนลดค่า heal ไปค่อนข้างเยอะครับถ้าเราไม่ได้แบบว่า full heal แบบเยอะจริงๆจนทำให้คาถา Recovery เนี่ย heal ได้หนักหน่วงมากๆครับก็ไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะครับมาต่อกันนะครับในส่วนของพวกเสื้อผ้านะเสื้อผ้าอะไรพวกนี้มันก็จะคล้ายๆเดิมนะครับเวลาเราฟาร์มเราก็จะใช้เป็นเซต sprint นะครับหรือว่าเวลาเราไป war หรือว่าไปลงดัน toc อะไรอย่างเงี้ยครับที่เราต้องการจะกันธาตุอะไรต่างๆก็ใส่เซตกอบบินแบบนี้ก็ได้นะครับอ่าแล้วก็โล่ครับเมื่อก่อนเนี่ยโล่เราก็จะเน้นการใช้โล่ heal ใช่ไหมอ่าเราจะมีโล่ heal ตัวโล่ immune นะครับตัวนี้เวลาที่เราต้องการ heal เยอะๆเราก็สามารถสลับใช้ได้นะครับแต่เวลาเราฟาร์มเนี่ยทีนี้เราก็สามารถเปลี่ยนเป็นโล่ Exorcist ได้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเวลาบวกสิบปุ๊บเนี่ยมันจะมีการบวก Holy Skill Damage เข้ามา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สามารถที่จะเอาไว้ให้อาชีพ Priest ของเราเนี่ยฟาร์มได้ดีขึ้นนั่นเองนะอันนี้ก็คือในส่วนของอาวุธเทพนะครับส่วนในส่วนของ season ตรงนี้หลายๆคนอาจจะยังสงสัยกันอยู่ว่าเฮ้ย เราควรจะอัพอะไรเรายังงงอยู่เลยว่าเราเราเราต้องทำอะไรกับตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยเอามาอัพตัว Stat Season ก่อนนะครับเพราะว่า Stat Season เนี่ยมันมีค่า Fortal แล้วก็ค่า Resilience ที่ อ่าเราจะต้องใช้ในการลงดัน toc ถ้าค่าตรงนี้เรายังน้อยเนี่ยเราก็จะไปดัน toc ที่ระดับสูงๆอ่ะเล่นไม่ผ่านแน่นอนนะครับถ้าเราเล่นผ่านดันสูงๆได้ เราก็จะหาอุปกรณ์ที่เป็นระดับสีส้ม สีแดงมาได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้อัพตัวค่า Resilience กับ Fortal ตรงนี้ให้เต็มก่อน ถ้าตรงนี้เต็มปุ๊บเนี่ยสมมุติว่าผมเต็ม สามสิบสอง แล้วใช่ไหมผมก็จะมาอัพตรงนี้อ่าให้เลเวลตรงนี้มันขึ้น พอเลเวลตรงนี้มันขึ้นปุ๊บ ตรงนี้มันจะขยายขึ้นไปอีกจาก สามสิบสอง ก็จะกลายเป็น สี่สิบ อย่างเงี้ยอ่าเราก็จะมาอัดต่อก็คือวนอัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับส่วนถ้าเหลือจริงๆ สมมุติว่าเล่นไปสักพักหนึ่งแล้ว เก้าสิบ แบบ เก้าสิบสาม แบบใกล้จะอัพ patch เก้าสิบห้า แล้วเนี่ยอ่าคุณก็ค่อยมาลงพวกนี้ก็ได้ถ้าเหลือจริงๆนะครับผมอ่าอันนี้ก็คือเรื่องของการอัพนั่นเองนะส่วน status ตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ลองเลือกดูนะครับผมว่าจะเอาอะไรถ้าเป็นผมเนี่ยก็จะหาพวกค่า int นะครับผมอ่าหาค่า int ค่า m attack ก็ได้นะครับหรือว่าจะเป็นพวกค่าเจาะเกราะก็ได้ถ้าเราอยากเน้น จูเด็ก นะครับผมอ่าเป็น ignore m def ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่าก็เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจะมาเน้นกันอีกทีนึงตอนที่แบบว่าเฮ้ยเรามีของส้มของแดงอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจะสามารถใส่ option ได้มากขึ้นนั่นเองอ่านี่ก็คือส่วนของไอเทมนั่นเองนะครับทีนี้มาดูเรื่องของอ่าแฟชั่นนิดนึงแล้วกันคือแฟชั่นเนี่ยมันก็สามารถสลับปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์เนาะส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะใช้หมวกตัวนี้ครับเพราะว่าตัวนี้มันบวก M damage นะครับแล้วก็บวก สิบ แล้วเนี่ยมันก็จะตี monster ทุกขนาดแรงขึ้น สองเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าตัวหมวกลูน่าเนี่ยก็พูดตามตรงว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วนะครับเดี๋ยวจะหาหมวกใหม่มาทดแทนนะฮะแล้วก็ตัวหมวกกันน็อกเอาไว้วิ่งทำอาหารนะครับส่วนหน้านะครับส่วนหน้าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ ตีขนาดกลางเนาะผมก็เอาไว้ฟาร์ม Dark Flame เนี่ยแหละไม่มีอะไรมากนะส่วนเวลาที่ผมต้องการจะ heal แรงขึ้นผมก็เปลี่ยนเป็นตัวพลาสเตอร์ตัวนี้นะครับเพื่อเพิ่มค่า healing ต่างๆให้ตัวเราแล้วก็ heal ให้คนอื่นแรงขึ้นนะครับแล้วก็ตัวหัวใจตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะเอาออกแล้วนะครับผมจะไม่ใช้แล้วเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีหน้า skill damage เข้ามานะเดี๋ยวผมก็จะปิดตัวนี้ทิ้งไปนะครับอ่ะโอเคแล้วก็ส่วนปากนะครับก็ใช้เป็นตัวเหมียวเหมียวไปยาวๆเลยนะครับยังไม่มีปากอันไหนที่ดีกว่าตัวนี้มานะครับตัวนี้มันได้เรื่องของการลดไล่ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ มีบวก สิบห้า ได้เนี่ยปุ๊บมันก็จะได้ลด cooldown ด้วยนะครับส่วนหลังนะฮะอันนี้ผมก็สลับใช้ตามสถานการณ์อย่างตอนฟาร์มเนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัวหลังเคียวนะครับอ่าที่อ่าตี demon แรงขึ้นนะครับตอน heal ผมก็ใช้เป็น Gravity Grip เพราะว่ามีค่า Healing Effect นะครับหรือว่าตอนฟาร์มตัวอื่นก็ใช้เป็นหลังแมวก็ได้นะครับเพื่อเพิ่ม M Damage นั่นเองนะครับอ่าส่วนเสื้อนะครับเสื้อหลักๆเนี่ยผมก็จะใช้อยู่ประมาณ สาม ตัวนี้นะครับอ่าถ้าเป็นเวลาฟาร์มพวก demon เนี่ยผมก็จะใช้ตัวเสื้อตัวนี้แหละเพราะว่ามันได้ตี demon ด้วยนะครับได้ M Attack ด้วยแล้วก็ได้ Holy Skill Damage ด้วยนะครับเวลาตีพวกขนาดเล็กก็จะใช้เสื้อตัวนี้เนาะอ่าเพราะว่ามันไม่มีการ์ดตีขนาดเล็กการที่เรามีเสื้อ boost ขนาดเล็กได้ก็จะช่วยให้เราฟาร์มได้ง่ายขึ้นนะครับผมอ่าตรงนี้ก็จะใช้เป็นตัวนี้นะครับเวลา support จะใช้เป็นเสื้อวัวนะสายฟรีตัวนี้ใครเล่น part support ควรมีอย่างยิ่งนะเพราะว่าสายฟรีเนี่ย สามารถแลกได้นะครับ ไม่ต้องเติมเงินสักบาทนะครับ แล้วมันได้ค่า Heal Effect Heal Receive อย่างละ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ได้ M Attack ด้วยนะครับ แล้วก็มีโอกาสที่จะติดสถานะ Endure ด้วยนะครับ ทุกๆ หกสิบ วินาที ดีมากชุดวัวนี่เรียกได้ว่าเป็นแบบชุด ดีๆ ชุดหนึ่งของสายฟรีเลยนะครับผม อ่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ส่วนการ์ดนะฮะ การ์ดเนี่ย อ่ะ อันนี้คือการ์ดที่ผมมีนะ บางทีก็เอาไว้ใช้สลับปรับเปลี่ยนบ้างนะครับผม ส่วนการ์ดที่ผมใส่นะครับ อันนี้ก็ใส่ตอนฟาร์มก็จะมีคนเหมืองสตูปนะครับ อ่า แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกบแดงนะครับ เสื้อก็จะเป็นตัวหอยนะครับ ผ้าคลุมก็เป็นฟิลโดล่าเหมือนเดิมนะครับ ยังหนึ่งดาวเท่าเดิม รองเท้าเป็นโซฮีนะครับ ประดับเป็นเวทสองข้างสามดาวนะครับ แล้วก็อีกข้างหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นเจ้าโยกเยกนะครับสามดาวสองข้างนะครับ หมวกใส่เป็นแครมนะฮะ แล้วก็หน้าเป็นกอบบินนะครับสองใบนะฮะ แล้วก็ปากเป็นแองเจลิงม่วงสองใบนะครับ หลังเป็นเดวิลิงนะครับผม ที่เหลือก็จะเป็นการ์ดที่เอาไว้สลับปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์นะครับ อย่างเวลาผมฮิวเนี่ย ผมก็จะเอาเซจเวิร์ม มาใส่คู่กับโยกเยกนะครับผม อ่า หรือว่าเวลาผม พี วี พี ผมก็จะใส่สโมกี้ไว้มุดดินหนี หรือใส่ม้าน้ำนะครับ ไว้กันฟอสนั่นเองนะครับ หรือจะเป็นพวกตัวเรดิกนะครับผม อ่า เรดิกก็เอาไว้กันพวกไร้ธาตุ กันพวกอาชูล่า พวกพาลาดินแลกเลือด หรือพวกนกสไนอย่างงี้ครับ หรือเวลาลงจูปิลอสอะไรอย่างเงี้ยฮะ ก็ต้องการกัน fear ก็ใส่พวกไกเอิร์ธนั่นเองนะครับ ก็จะมีการ์ดเก็บไว้สะสมไว้ใช้ตามสถานการณ์ต่างๆนั่นเอง อันนี้ก็คือของตัวละครผมนะครับผม ส่วนออฟแมวหลักๆเนี่ย ก็ต้องบอกว่ายังไม่ค่อยคืบหน้ามากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันแพง <laughs> มันแพงนะฮะสำหรับการออฟแมวของเกมนี้เนี่ยมันต้องค่อยๆทำไปเรื่อยๆแล้วกัน ของผมก็ยังใช้เป็นตัว Magic สี่ ตัวนี้นะครับ อ่า ส่วนประดับก็จะใช้เป็น Magic สี่ เหมือนกัน แล้วก็ออฟลองก็จะออฟลองนี้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงผมก็จะใช้เป็น Magic Damage นะครับ เพื่อ Boost Damage ในกรณีที่เราแบบว่า อ่าไล่เพียงพอแล้วเนี่ยผมก็จะใช้เป็นตัวนี้ แต่ถ้าสมมติผมสลับบิวไปแล้วเฮ้ยเราขาดไล่ผมก็จะเปิดอีก preset หนึ่งเห็นไหมเป็น Magic สาม อยู่นะครับผมอ่าก็ออฟหากันแบ่งเป็นสอง preset แบบนี้ได้เลยนะครับอ่าส่วนที่เหลือเนี่ยพวกตัว ชุดนะครับผมพวกตัวชุดเนี่ยเราจะเน้นเป็นพวกค่า Shining นะครับเพราะว่า Shining เนี่ยมันจะได้เลือดด้วยแล้วก็ได้ Healing Receive ด้วยการที่เรามี Healing Receive เนี่ยมันจะทำให้เรารับ heal จากตัวเองแรงขึ้นนะครับถ้าใครเล่นเวอร์ชันภาษาอังกฤษจะเขียนว่า Healing Taken เนาะอ่าตรงนี้นะครับก็จะเน้นเป็นพวก Shining นะครับผมแล้วก็ Stone Skin นะครับแล้วก็เนี่ยเห็นไหม Shining หมดเลยนะครับอ่าจริงๆตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าถ้าเกิดใครที่อ่ามีงบเยอะนะครับผมอ่ามีงบเยอะในการออฟแมวเนี่ยคุณสามารถเปิดอีก preset หนึ่งเป็นทำสาย cri def ก็ได้นะครับเพราะว่าพวกสาย cri ในเกมนี้มันค่อนข้างแรงครับถ้าเรากัน cri ได้มันก็จะทำให้เราเอาตัวรอดได้ดีขึ้นใช้ตามสถานการณ์ได้มากขึ้นนะครับอ่าส่วนพวกหมวกต่างๆเนี่ยอันนี้ผมก็ใช้เป็นเจาะเกราะนะครับอ่าเพราะว่า อ่าต้องการค่าเจาะเกราะเวลาเราเล่นจูเด็กนะครับผมอ่าแล้วก็ตัวปีกเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกผมขาดเจาะเกราะผมก็จะมีอีก preset หนึ่งไว้เจาะเกราะนะครับอ่าถ้าอนาคตผมไปฟาร์ม monster ที่อ่ามีตัวค่าเกราะเยอะเนี่ยเกราะเวทเยอะผมก็จะสลับมาเป็น preset นี้อ่าแต่ตอนเนี้ยค่าเจาะเกราะผมเกินละอ่าผมก็ใช้เป็นตัวนี้มาเพิ่ม M Attack แทนนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับผมส่วนหน้ากับปากนะครับผมอันนี้ผมก็ใช้เป็นประมาณนี้ตอนแรกผมจะเน้นค่า luck เนาะแต่ว่ามันไม่มีอะไรนะครับก็เน้นเป็นแบบ ทั่วๆไปแบบพวก Healing Receive แบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าจะเน้นเป็นพวกค่า พี วี อี ก็ได้ถ้าเราเน้นใช้งานในด้านการฟาร์มนะครับอันนี้ก็คือออฟแมวของตัวละครผมนั่นเองนะฮะโอเคทีนี้มาดูอะไรต่อดูเฟืองแล้วกันอ่ะเฟืองนะครับเฟืองสำหรับสายฟาร์มเนี่ยก็ในจูเด็กอะครับจริงๆมันไม่ค่อยได้มีไม่มีเฟืองเฉพาะสำหรับเขาเนาะอ่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะเน้นจูเด็กให้มันแรงขึ้นนะครับเราก็ใส่เป็นตัวเฟืองชนแก้วก็ได้นะครับไอตัว Holy Element ตัวนี้นะครับมันจะทำให้เวลาเราชนแก้วแล้วก็ จูเด็กเนี่ยจะแรงขึ้นนะครับและยิ่งคาถาจูเด็กเก้าสิบเนี่ยมีผลทำให้ Holy แรงขึ้นสองเท่าด้วยก็จะยิ่งเหมาะนะครับส่วนอีกสองอันเนี่ยผมก็ใส่เป็น Exo Boost กับ Exo Prediction ไว้ใช้เอาง่ายๆคือเฟืองเซตเนี้ย เล่นได้ทั้งจูเด็กเล่นได้ทั้งอ่าแมกนัสเลยไม่ต้องแบบสลับ preset นะครับแต่ถ้าใครที่แบบ damage ยังขาดจริงๆอ่ะคุณอาจจะต้องไปเน้นพวกเฟือง Bloodthirst อะไรพวกเนี้ยหรือว่า Mana Length อะไรพวกเนี้ยครับที่ทำให้จูเด็กแรงขึ้นได้อีกนิดนึงนะครับอ่าผมก็จะใช้เป็นประมาณนี้ส่วนสาย heal เนี่ย ผมก็จะใช้เป็น Healing Insignia นะครับแล้วก็ตัว Holy Light Boost นะครับตัวนี้อ่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็จะใช้เป็น Kyrie แต่ว่าถามว่าใช้แบบนี้ตลอดไหมเนี่ยก็ไม่นะอันนี้จะเป็นเฟืองหลักๆที่ผมเอาไว้ล่าบอสนะครับตรงนี้เนี่ยถ้าเปลี่ยนได้นะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็น Healing Prism นะครับเพื่อเพิ่มให้ค่า heal ของผมเนี่ยแรงขึ้นไปอีกนั่นเองนะครับอ่าแล้วก็สายเก็บ Research ก็ใส่แค่นี้เลยเหมือนเดิมนะไม่มีเปลี่ยนแปลงนะ Zen Boost กับ Blessing Field เพื่อประหยัด เอช พี ให้ที่สุดนะครับแล้วก็สามารถเก็บ Research ได้ทั้งวันนะครับไม่ต้องห่วงนะอ่านี่การันตีว่า Research ผมก็เยอะพอตัวนะครับสามสิบเอ็ดนะครับตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไส้ในที่ทำให้อ่าผมมี M Attack ที่มากกว่าคนอื่นที่ของเท่ากันนะครับผมอ่านี่ก็ตัว Research ก็เก็บได้ยาวๆนะครับผมอ่าโอเคเดี๋ยวผมขอปรับกลับเป็นตัวฟาร์มก่อนนะฮะโอเคทีนี้มาดูเรื่องของ rune ไหมอ่ะ rune แล้วกันนะครับ rune อันนี้จะเป็น rune ที่ผมใช้ฟาร์มนะครับผมก็หลักๆที่อยากให้เพื่อนๆเน้นนะครับก็จะเป็น rune Bash นะครับตรงนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ เวลาเราจูเด็กไปหรือว่าแมกนัสไปแล้ว ทำ damage ไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ใส่แล้วอาจจะไม่มีประโยชน์นะครับนอกจากว่าคุณจะทำให้ถึงเลเวลเลเวลสองนะถ้าเลเวลสองปุ๊บเนี่ย ถ้าเราตีเป้าหมายเลือดเต็มเนี่ยก็จะช่วยให้แรงขึ้นได้นะครับอ่าแต่ถ้ายังไม่ถึงเลเวลสองแล้ว damage คุณไม่ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเป้าหมายเนี่ย คือใส่ไปก็ไม่ช่วยอะไรนะครับแต่พยายามทำให้ถึงนะครับมันจะได้ฟาร์มได้ง่ายๆสอง rune นี้จะช่วยได้เยอะมากเออถ้าผมไม่มีสอง rune นี้ผมก็อาจจะไม่ one hit นะครับอ่าแล้วก็ Soul Harvest ก็สามารถใส่ได้นะครับเวลาที่เราฆ่าเป้าหมายเนี่ยมันจะได้ Magic Damage มา สิบเปอร์เซ็นต์ นะก็ช่วยเรื่องการฟาร์มได้นะครับแล้วก็อีกอันนึงคือผมใส่เป็น Berserk นะครับมันก็จะได้เป็น stack Berserk เวลาสร้าง damage นะครับแล้วก็พอ Berserk เต็มแล้วก็จะเพิ่มเป็น M Attack นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้า วินิดๆหน่อยๆนะครับก็จะใส่เป็นประมาณนี้นั่นเองนะแต่ว่าเวลาผมเล่น พี วี พี นะครับ พี วี พี ผมก็จะเล่นเป็น rune ที่เป็นป้องกันทั้งหมดนะครับอ่าเห็นไหมครับผมว่าก็จะใส่เป็นพวก Surging Protection คู่กับตัว Flowing Shield นะครับแล้วก็ตัว Immortal Body กับตัว Silver Soul นะครับตรงนี้เนี่ยจริงๆปรับเปลี่ยนได้ไม่จำเป็นต้องใส่เหมือนผมบางคนไปลงอ่าพวกแบบ Dungeon toc ที่มันยากๆอ่ะใส่อะไรใส่เป็นพวก Dead Rock Aurora ไปเลยนะครับจะได้มีโอกาสในการเล่นต่อนะครับเวลาที่เลือดลดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเด้งเลือดกลับมาถูกไหมอ่าก็จะใส่เป็น Dead Rock Aurora ก็คือสามารถสลับปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ที่เราเจอเลยนะครับในส่วนนี้เนาะอ่าโอเคในส่วน rune ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวจะอัปเดตตัวละครเรื่อยๆนะครับต่อมานะครับคือเรื่องของรูปปั้นก่อนแล้วกันนะรูปปั้นเนี่ย ต้องบอกว่า อ่าผมก็อัพไปยังไม่เยอะมากนะครับอันแรกเนี่ยทุกคนน่าจะเต็มกันหมดแล้วแหละเพราะว่ามันก็หาง่ายเนาะแล้วก็อันที่สามเนี่ยผมก็จะเน้นให้มันเต็มเพราะว่าเราได้ M damage จากตรงนี้เยอะนะครับถ้าใครอยากได้เลือดเพิ่มก็อัพในส่วนนี้ได้นะครับให้มันเพิ่มเลือดไปนะครับแล้วก็มาถึงสีทองเนี่ยสีทองเราก็จะอันแรกเราเน้นได้นะครับเน้นได้เพราะว่ามันเพิ่ม M damage ด้วย M reduct ด้วยนะครับแล้วก็อีกอันนึงที่เราจะเน้นคือ Holy นะครับไอตัว Holy เนี่ยมันจะทำให้ damage skill Holy ของเราเนี่ยแรงขึ้นถ้าเราเคาะอันนี้ได้เรื่อยๆนะถ้าเราเคาะอันนี้ได้เรื่อยๆเนี่ย Holy เราก็จะแรงขึ้น damage แมกนัส damage จูเด็ก damage Holy Light ต่างๆเนี่ยก็จะแรงขึ้นทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นสาย skill หรือสายทุบเนี่ยคุณก็ควรจะอัพเพราะว่าเวลาคุณใช้ Holy มันจะแรงขึ้นนั่นเองนะครับผมอ่าแล้วก็ที่เหลือเนี่ยถามว่าควรเปิดไหมก็ควรค่อยๆทยอยเปิดนะครับเพราะว่ารูปปั้นทุกอันเนี่ยมันก็จะมีผลผลหมดอะเออมีทั้ง พี วี พี Damage พี วี พี Reduct พี วี อี Reduct พี วี อี Damage อะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อยๆทยอยเปิดไปในส่วนนี้นะอ่าสำหรับรูปปั้นของผมก็จะประมาณนี้นะครับยังไม่ได้สูงอะไรมากนะครับผมอ่ะต่อไปเรื่องขนนกนะครับขนนกเนี่ยก็ผมก็จะเล่นประมาณสองแบบด้วยกันนะครับอย่างตอนฟาร์มเนี่ยผมจะใส่ขนนกแดงประมาณนี้นะครับก็จะมี Time Tear Polar Dare นะครับแล้วก็มี Sky Tear นะครับที่เป็นตัวสีส้มนะที่เหลือก็จะเป็นตัวสีขาวอ่าแต่ว่าเวลาผมเล่น พี วี พี ปุ๊บเนี่ยผมจะเอา Sky Tear ออกนะครับแล้วก็ใส่เป็นตัว Blind Tear ตรงนี้แทนปั๊บอ่าเพื่อให้ค่า พี วี พี ของผมมันเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับแต่แน่นอนว่าอ่าเวลาฟาร์มทำไมผมใส่ Sky Tear เพราะ Sky Tear เนี่ยมันได้ค่าเจาะเกราะอ่ามันได้ค่าเจาะเกราะเวลาฟาร์มจูเด็กเนี่ยต้องใช้เจาะเกราะผมก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับสำหรับตัว ขนนกนะครับในช่องที่เป็นโจมตีผมก็จะเล่นแบบนี้หมดเห็นไหมฮะเนี่ยตอนฟาร์มผมเป็นใส่เป็น Sky นะครับอ่าตัวเนี้ยใส่เป็น Sky นะครับอันเนี้ยใส่เป็น Sky เห็นไหมอ่าใส่ Sky หมดเลยนะครับแค่ตอน พี วี พี คุณแค่เปลี่ยนใบนี้ออกปั๊บแล้วก็ใส่ขนนกขาวที่เป็นตัว blind เข้ามานะครับผมก็จะสามารถเล่น พี วี พี ได้แล้วนะฮะส่วนขนนกป้องกันผมก็จะเล่นเป็นป้องกันแบบนี้เลยใบใหญ่ทั้งหมดนะครับอ่าสีขาวใบใหญ่สีดำใบใหญ่นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นไปได้ก็ไปใส่ตัว Truth ก็ได้นะครับไปใส่ Truth ก็ได้นะเพราะว่า Truth เนี่ยมันจะได้ P damage แล้วก็ M damage นะบางช่องเนี่ยผมก็ใส่เป็น Kindness ใช่ไหมอ่าบางช่องเห็นไหม Kindness Kindness อ่าแต่บางอันผมก็ใส่เป็น Truth นะครับผมก็ค่อยๆปรับเปลี่ยนกันไปในส่วนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะค่อยๆเปลี่ยนเป็น Truth ไปนะครับผมอ่านี่ก็คือเรื่องของขนนกนั่นเองนะครับอ่า Medal นะฮะ Medal เนี่ยผมก็จะอัพหนึ่ง สามเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตัว Redux เนี่ยผมก็จะต้องเริ่มมาอัพแล้วนะครับแล้วก็สัตว์เลี้ยงเนี่ยตัวนี้อัพสิบนะอนาคตเนี่ยเดี๋ยวจะต้องอัดสัตว์เลี้ยงในส่วนของตัว เอ็ม เอ ที เค เพิ่มด้วยเพราะว่ามันจะมีสัตว์เลี้ยงใหม่ๆที่เราจะต้องใช้มา support เราอีกทีหนึ่งนะส่วนด้านล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมอ่าตามนี้เลยนะใครที่อยากจะอัพก็ลองอัพตามได้นะด้านล่างนี่เตือนไว้ก่อนนะสำหรับของสัตว์เลี้ยงเนี่ยจะเป็นช่องที่สองเนี่ยเป็นของสัตว์เลี้ยงแล้วก็ช่องสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นของสัตว์เลี้ยงนะครับโอเคนะอันนี้ก็คือ medal ของผมนั่นเองนะมีอะไรอีกนะครับที่ยังไม่ได้อัปเดตอ่ะอาจจะเป็นเรื่องของการ heal เนาะว่าตอนนี้ผม heal ไปถึงประมาณเท่าไหร่แล้วอ่ะถ้าสมมุติว่าผมจะไปเล่น heal support เพื่อนแบบเต็มๆผมจะทำยังไงอ่ะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะสดๆเลย full sup อ่าแล้วก็เปลี่ยนเป็น build full sup นะครับเปลี่ยนเป็น build full sup นะครับแล้วก็ เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรอีกเปลี่ยนเข้ามาในอาวุธอีกเกมนี้เป็นเกมที่แบบว่าต้องเปลี่ยนอะไรค่อนข้างเยอะนะครับผมอ่าเปลี่ยนเป็นคาถาดาย่านะครับอ่าแล้วก็เปลี่ยนตัวโล่นะครับตัวโล่เนี่ยผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัว immune นะครับอ่าเปลี่ยนเป็น immune นะครับผมแล้วก็ต้องเปลี่ยนพวกตัวแฟชั่นด้วยนะครับอ่าแฟชั่นผมก็จะแปะเป็นพลาสเตอร์นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัว heal นะครับแล้วก็เป็นชุดวัวนะครับ ประมาณนี้นะน่าจะเปลี่ยนแค่นี้แหละอ่าเปลี่ยนการ์ดด้วยนะครับต้องเปลี่ยนการ์ดด้วยลืมไปนะครับอ่าก็จะเปลี่ยนเป็นโยกเยกนะครับแล้วก็เป็นแบบเศษ worm นะตรงนี้ก็ยังไม่ได้สามดาวถ้าสามดาวก็จะได้มากกว่านี้นะครับอ่าแล้วก็ลอง heal ดูฮะเนี่ยผมจะ heal อยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น นะครับผมอ่าจริงๆถ้าติด buff ติดอะไรครบเนี่ยมันก็จะได้มากกว่านี้นะครับผมอ่าเคย heal ขึ้นไปถึง หนึ่งแสน ด้วยนะครับอ่าโอเคถ้ามีเฟือง Healing Prism ก็จะ หนึ่งแสน ได้ง่ายกว่านี้นะครับอ่าสมมุติอย่างว่า อ่าถ้าปลาหมึกมันกลางน้ำล่ะปลาหมึกกลางน้ำนะครับเนี่ยเห็นไหมผมก็จะ heal ประมาณ แปดเก้าหมื่น เลยเห็นไหมเห็นเลข เก้าหมื่น ไหมฮะอ่า หรือถ้าจังหวะดีๆจริงๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเรียกนี้ออกมานะครับ รอประมาณสามสิบวินี่ผมฮิวประมาณ แปดหมื่น นะตอนนี้อ่า แปดหมื่น เดี๋ยวรอจังหวะปลาหมึกออกมานะครับมันจะทำให้ฮิวฮิวได้เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับรอสิบเก้าวินะครับตรงนี้ก็เพื่อนๆก็เน้นการฮิวเดี่ยวเป็นหลักนะครับอ่ะ แล้วก็มีหลายๆคนถามว่าเฮ้ยหลังๆไม่ค่อยได้ใช้ Sand เลยนะเออแบบเราจะ ควรอัพ Sand อยู่ไหมเนี่ยก็ถามผมเนี่ยถ้าเพื่อนๆเล่น Guild War Sanctuary ก็ต้องอัพนะเพราะว่ามันเป็น skill ที่เอาไว้ฮิวหินได้นะครับผมอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะลองอันนี้ดูนะครับ Sand ไปใช่ไหมแล้วก็เรียกปลาหมึกออกมา แล้วผมจะลองฮิวดูปั๊บจะขึ้นแสนได้ไหม ขึ้นไหม เก้าหมื่นหก นี่แสนหนึ่งแล้วเห็นไหมอ่าก็จะเป็น combo ที่แบบว่าเอาไว้ฮิวเวลาไปล่าบอสกับเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็สามารถที่จะฮิวได้สูงสุดประมาณนี้เลยนะครับผมอ่าโอเคก็ถ้าเพื่อนๆเล่นเป็นแหวนตัวแหวนโอลินไอแหวน Angel Ring เนี่ยก็จะทำแสนได้ไม่ยากถ้าของประมาณผมเนี่ยนะฮะก็จะทำได้ประมาณนี้เลยนะครับโอเคฮะก็อันนี้ถือว่ามาอัปเดตตัวคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าตอนนี้ตัวละครผมเนี่ยเล่นมาถึงเวลเก้าสิบแล้วเนี่ยมีของอะไรยังไงบ้างนะครับแล้วก็ทิศทางของตัวละครเป็นแบบไหนบ้างนะเพื่อนๆอยากให้ทำไกด์สายไหนแบบเจาะลึกนะครับไม่ว่าจะเป็นจูเด็กตอนเก้าสิบแมกนัสตอนเก้าสิบหรือว่าสาย support แบบตอนเก้าสิบเนี่ยคอมเมนต์มาเลยครับที่ใต้คลิปนี้นะครับว่าอยากให้ทำสายไหนแบบเจาะลึกเพราะว่ามันอาจจะมี detail อื่นๆที่มันเยอะกว่านี้แบบเรื่องของการ์ดมดดำการ์ดหนอนอะไรอย่างเงี้ยสำหรับสาย heal หรือว่าสำหรับสายแมกนัสอย่างเงี้ยครับเออไปเจาะเกาะแล้วมันไปฟาร์มตรงไหนได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับสำหรับใครที่อยากจะให้ทำไกด์ในส่วนนี้เพิ่มเติมนะครับคลิปนี้ถือว่ามาอัปเดตตัวละครตัวผมแล้วกันว่าเก้าสิบเนี่ยเป็นยังไงนะฮะแล้วก็ลองไปเปรียบเทียบกับคลิปก่อนดูนะฮะคลิปที่เป็นช่วงเลเวลแปดสิบห้าว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยขนาดไหนนะครับผมโอเคก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆชาว Priest นะครับผมนะถ้าเกิดว่าใครสงสัยอะไรตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้หรือว่าจะเข้ามาถามใน live stream ก็ได้เช่นเดียวกันครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอตัวก่อนนะครับเดี๋ยวยังไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ